ได้อยู่ตั่ว
ได้ค่ะ ค่ะคุณแม่คะสวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ คุณแม่ก็สายบุญเนาะค่ะ คุณแม่เนาะ
ค่ะ สายบุญค่ะ
เป็นจั่งใดมาจั่งใดค่อยได้มาฮอดถ้ำหมาจอกคุณแม่
โอ้ อันธรรมะจอกนี่ติ
ค่ะ
อ่า ตั้งใจมาโดนแล้ว คือเบิ่งในคลิป
ค่ะ
คลิป พร พารวยแหม
ค่ะ
อ่า ยายก็เปิดเบิ่งแล้วก็ยายก็สนใจว่า เอ๊ะ พวกธรรมะจอกนี่เป็นจั่งใดน้อ ยายก็อยากมาทำบุญ
ค่ะ
อ่า ยายก็เลยมาเข้าปริวาสอยู่
ค่ะ
อ่า วานอน
ค่ะ
ก็เลยได้เข้ามาในวัดนี้ มาทำบุญทำทาน
อืม
รู้สึกว่าวัดนี้เป็นตาอยู่
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็นอนแล้วก็ฝันดีดี
ค่ะ ให้ว่าเป็นมาฮอดมาถึงวัดนี่เป็นจั่งใดแม่ตามความรู้สึกว่าเป็นต้องภูมิเพิ่นบ่หรือจั่งใดบ่ค่ะ
อ่า
ผู้สายบุญ
โอ้ ตอนเรื่องต้องภูมินี่ติ
ค่ะ
ต้องอยู่ค่ะ
ค่ะ
ต้องภูมิ อือ อ่า แบบว่าจั่งใดล่ะ บางเทื่อก็ฝันดี บางเทื่อก็คิดว่าสิเจริญไปหน้าในภูมิของเพิ่นในวัดของเพิ่นนี่แหมค่ะ
ค่ะ ค่ะสิได้เฮ็ดได้สร้างไปหน้าอยู่เนาะแม่เนาะ
สิได้เฮ็ดได้สร้างไปหน้า
ค่ะ
อือ จั่งผู้ข้านี่ก็ว่าฝันเลขฝันเบอร์ คันฝันเลขฝันเบอร์นี่ก็ฝันอีหลี
ค่ะ
เอ่อ ที่นี่ว่าก็ยังสิกลับไปบอกลูกบอกหลาน
ค่ะ
ให้ซื้อ เจ้าของก็สิซื้อคือกัน
ค่ะ
ถ้าเพาะมื้อคืนนี้
ค่ะ
อ่า
ให้ว่าคิดว่าเพื่อโชคเพื่อหมานก็สิได้มาช่วย
แม่น
เฮ็ดช่วยสร้างเนาะแม่เนาะ
สิได้มาช่วยเฮ็ดช่วยสร้าง
ค่ะ
อ่า
ค่ะ มาเทื่อหน้าก็บ่ต้องย้านดอกเด้อผีหลอกบ่มี พร พารวยอยู่นี่บ่มีผีหลอก
อา อา
อืม
ว่า ว่า บ่ย้าน <chuckles> มันก็สิ
<laughs>
มันก็สิค่อยลึงไป
ค่ะ โอ้ มาใหม่ใหม่ตื่นตื่นแม่นบ่ทันได้ลึง
อา แม่น มาใหม่ใหม่มันรู้สึกว่าตื่นมันเงียบ
เงียบ เงียบแรงแม่นบ่แม่
แม่น เงียบแรงบาดนี้
อืม
มาบัดรุ่นนี้ก็สิบ่ตื่นปานใด เพราะว่าก็สิคุ้นเคยกับสถานที่แหน่
ค่ะ ค่ะ บัด
อา
อืม บัดนี้เดี๋ยวถ้า ถ้าเป็นวันพระวันเจ้าเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
ได้ยินเสียงหมาจอกมาเป็นหมู่เลยเดะแม่
บ่
จ๊อกจ๊อกจ๊อก โอ้
วันพระวันเจ้าติโอ้โอ
แม่น สิได้ยินแล้วก็วันพระนี่ก็สิได้ยินเสียงฆ้อง
้
เสียงระฆังช่วงประมาณตีสาม ตี ตีสามนี่ล่ะ พร พารวยได้ปลุกสูพารวยเนาะ ตื่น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  ฟังฟังฟังเสียงหยังเสียงหยังจ้ะ
โอ
คือว่าสิได้
้
คือจั่งว่ามันเป็นเหมือนเมืองลับแล
อื
กึ่งเมืองลับแล
ม
กึ่งเป็นเมืองขอมจั่งซี้แม่
โอ
มันสิเป็น
้
มันสิฟากทางนั้นก็สิเป็นคล้ายคล้ายกับเมืองลับ ลับแล อีกฝั่งหนึ่งก็สิเป็นเมืองขอมจั่งซี้นะแม่ มันสิเป็น
เออ มันเป็นเมือง
ตรงตรงน้ำตกหั้นค่ะ
มันเป็นเมืองเก่าบ่ค่ะแถวนี้โอ้
เมืองเก่าค่ะเมืองเก่า
เพิ่นสิเจริญไปหน้าอยู่ดอก เพราะว่า
ค่ะ
เห็น ต่างๆเพิ่นว่าเราประกาศออกไปเพิ่นก็สิได้มาซอยพระซอยเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่
ค่ะ
จั่งว่าผู้ข้าก็ศรัทธาว่าเห็นแต่พระเพิ่นยังสีขาวอยู่
ค่ะ
เออก็เลยมีศรัทธาอยากมาซอย
ค่ะ
อ่ามาซอยบุญก็เล็กๆน้อยๆก็มากินมาทานก็อ่าบ่มีหลายก็เอิ้นห้าบาทสิบบาทก็บ่ว่ากันผู้ข้าก็ได้มา
ค่ะ ก็จั่งว่าตอนนี้ทางแอดมินกับทางสุภารวยนี่ล่ะกับครูบาอาจารย์ที่อยู่วัดนี้น่ะก็มีครูบาอาจารย์ที่เก่งๆหลายท่านนะแม่ว่า
อ่า จ้ะ
แอดว่าซั่นว่าการหล่อพระนี่สิบ่แม่นแบบที่ว่าเขาเจ้ามาหล่อนี่เดะเนตรต้องเตรียมให้พร้อมแต่มื้อแรกเนตรอิหยังก็อย่าไอ้อุณโลมก็อย่าต้องใส่ให้เพิ่นแล้วก็เปิดเนตรในมื้อนั้นเลยจั่งซี้นะเพิ่นว่าบัดนี้บังเอิญว่ามันสวนสวนกันบัดนี้แม่ก็เลยได้ได้เริ่มใหม่บัดนี้ได้เริ่มใหม่ก็เลยได้ต่อมือให้เพิ่นต่อต่อพระหัตถ์เนาะ
อืม โอ้
ต่อพระหัตถ์ให้เพิ่นบ่ให้มือเพิ่นขาดข้ามปี
อืมบัดนี้เราสิแล้วยามใดล่ะคะนี่
บ่ ค่ะ อันนี้ก็สิวันที่ประมาณยี่สิบเอ็ดนะคะวันที่ยี่สิบเอ็ดนี่ครูบาอาจารย์สิเดินทางมาจากชัยภูมิค่ะแม่ยี่สิบเอ็ดเด้อค่ะแม่เด้อค่ะแม่กลับมาอีกก็มาวันที่ยี่สิบเอ็ดก็สิพ้อ้
โอ
ปู่ฤาษีใจดีเด้อค่ะคุณแม่คนนี้มันสิมีฤาษีใจร้ายกับฤาษีใจดีพร้อมเด้อแม่ปู่นี่ค่ะ
อืม อ้าวสร้างว่า
ค่ะบางท่านก็ใจดีบางท่านก็ใจร้ายแต่ส่วนมากก็สิหนึ่งในร้อยสิมีใจร้ายอยู่ผู้เดียวก็อาจสิเป็นไปได้จั่งซี้นะแม่
อืมโอ้
ค่ะที่เหลือเพิ่นก็สิใจดีเบิดเลยเขาว่า
เนาะเพิ่นสิมาเฮ็ดพิธีให้เรานี่
แม่นค่ะ
เป็น ฤาษีใจดี
ค่ะผู้มีเมตตาผู้มี
อ๋อ
บ่แม่นว่า
เพิ่นมาจากไสล่ะ
เพิ่นมาจากชุมแพมาจากทางชัยภูมิค่ะเพิ่นสิมาซอยเพิ่นก็อีโตนเนาะค่ะว่า
อื ม อืม
พระก็บ่มีดวงตา
โอ๊ยแม่น
พระก็บ่มีอุณโลม
อืมเพิ่นสิมาช่วยเราเนาะ
ก็ เพิ่นให้ว่าเพิ่นเพราะว่าไทบ้านเฮานี่บ่ว่าสิของมงคลต่างๆนี่เขาเจ้ามารวมลงในองค์พระองค์นี้เบิดแล้วเดะแม่
โอ
ก็สิเหลือ้ตั้งแต่มาใส่ดวงตาให้เพิ่นมาใส่ดวงตาให้เพิ่นมาใส่เนตรให้เพิ่นเนาะค่ะแล้วก็ใส่อุณโลมให้เพิ่นอุณาโลมเนาะก็สิให้มอบแสงสว่างให้เพิ่นเพิ่นก็เลยสิเดินทางมาไวๆนี่ล่ะแม่
โอ
ล่ะเดี๋ยวเราคุยกันนอกรอบเนาะค่ะเนาะ
้ จ้ะๆๆ
ค่ะก็เพิ่นก็สิมาไวๆนี่ล่ะก็ภายในภายในเดือนนี้ล่ะแม่ภายในเดือนนี้เพิ่นก็สิ้มาใส่ดวงตาแล้วก็มีเจ้าภาพใหญ่เศรษฐีใจบุญเนาะค่ะทางทางใจให้มามื้อนั้นคือกาฬสินธุ์
โอ จ้ะ
ส่วนมากเดี๋ยวนี้ เอฟ ซี กาฬสินธุ์นี่ใจดีแฮงค่ะพี่น้องค่ะ
เออ โอ้จากกาฬสินธุ์แต่ผู้ข้าก็อยู่กาฬสินธุ์
ค่ะ ค่ะโอ้ค่ะ
อาผู้ข้าอยู่กาฬสินิธุ์
อันนี้ก็ส ก่อนสิ้นเดือนนี่ก็สิมาจากกาฬสินธุ์ค่ะมาซอยเพิ่นเห็นองค์พระแล้วโอ๊ยน้ำตาสิไหลแอดเอ้ยว่าซั่นว่าเพิ่นว่าไปหล่อพระอยู่ไสก็บ่เคยเห็นว่าบ่เปิดเนตรแล้วก็บ่มีดวงตาบ่มีเพิ่นว่าต้องมีพร้อมคือว่าในมื้อเฮาหล่อต้องทุกอย่างพร้อมจั่งซี้น่ะค่ะ
อา โอ้ อ๋อ อา อา อืม
บัดนี้บังเอิญว่าก็เลย มันอาจสิฉุกละหุกแหน่จักหน่อยเนาะค่ะหนึ่งเราก็ขาดปัจจัยเนาะแม่เนาะ
โอ้ขาดปัจจัยเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเรามีปัจจัยเราก็คงสิแล้วไว
ขาดปัจจัยนะคะส่วนใหญ่ขาดปัจจัยค่ะ ค่ะ อันนี้ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเนาะค่ะกราบขอโทษ
อืม
เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะค่ะอาจสิความสมบูรณ์แบบกำลังสินำมาแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะก็สิเพิ่นเปิดเนตรปุ๊บเพิ่นก็สิส่องไปหาพี่น้องที่ร่วมบุญมาเนาะแม่เนาะ
เราก็หาปัจหา
อืม
บริจาคเล็กๆน้อยๆมาซอยกันก็สิแล้วไวอยู่ดอก
ค่ะ ก็สิได้ ซอย ค่ะก็สิได้ซอย
ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นก็
อืม
หลายอยู่ดอกเพิ่นเบิ่งเราน่ะเนาะ
ค่ะ เพิ่นก็สิได้มาซอยมาตุ้มมาโฮมว่าซั่นไปเนาะแม่เนาะ
อืม แม่นพร พารวยก็เก่งหา
อืม อืม
เออลูกค้า
อืม
สมาชิก
ค่ะ
เออต่างๆก็หลายอืมเพิ่น
ค่ะ ก็จั่งว่าเพิ่นโอ้ดีใจค่ะ
มากินมาทานนำ
ค่ะ
จั่งว่ายายก็เออดันด้นมาบ่เคยเห็นจักเทื่อ
ค่ะ
ถ้ำหมาจอกนี่เออก็อยากกินอยากทานเล็กๆน้อยๆ
จ้ะ
อ่าแต่ว่าพี่น้องเราคันผู้ใดอยากกินอยากทาน มาเด้อ
อืม
วันที่ยี่สิบเอ็ดเพิ่นว่า
อืม
ฤาษีใจดีเพิ่นสิมามา
ค่ะ
หลายๆ
ค่ะ
มากินมาทานมาตุ้มมาโฮมนำกัน
มาตุ้มมาโฮมนำกันเนาะมา มาเปิดเนตรมื้อเดียวกันเลยเด้อค่ะเด้อ
เปิดเนตรเอาบุญเฮา
ค่ะ วันที่ยี่สิบเอ็ดเนาะค่ะเนาะ
อืมเชิญเด้อแม่เด้อพ่อเด้อ
ค่ะ วันที่ยี่สิบเอ็ดมาตุ้มมาโฮมเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
ยี่สิบเอ็ด
มาเอาบุญนำกันยี่สิบเอ็ด
อืม
ปู่เพิ่นก็มาฮอดก็สิมาเปิดเนตรใส่อุณโลม ใส่อุณโลมแล้วก็สิอุณาโลมเนาะค่ะพี่น้อง อ้าว อันนี้ล่ะสิเว้าผิดเว้าถูกเนาะคุณแม่เนาะ อย่าถืออย่าซาเด้อเอฟ
อ่าจ้า
ซี ก็ได้
อ่า
อุณาโลมแล้วก็
อืม
เปิดเนตรใส่ดวงตาภายในมื้อวันที่ยี่สิบเอ็ดเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ จั่งใดก็เฮาก็มาตุ้มมาโฮมกันเด้อค่ะ พี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียงผู้ใดเบิ่งคลิปนี้เนาะแม่เนาะ
น่ะมาเด้อมาเบิ่งนำกันมาเบิ่ง
ค่ะ ค่ะ
เออ
อืม
ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นก็สิมาหลายอยู่มื้อนั้นอืมมาตุ้มมาโฮมกันเฮา
ค่ะ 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 หลายๆไทบ้านไทเมืองเพิ่นก็สิออกมาเบิ่งนำกันนี่ล่ะค่ะพี่น้องมื้อมาเปิดเนตรเนาะค่ะองค์ปู่เราเนาะค่ะ
แม่น อ่า ใครอยากมาก็เชิญ
ค่ะ ผู้ใดเฮ็ดบุญมาตอนนี้แอดก็สิเขียนใส่แผ่นทองให้อยู่ค่ะคุณแม่ค่ะ
อืม
เพราะว่าเรายัง้บ่ได้ปิดฐานพระค่ะ
โอ โอ
ยังบ่ได้ปิดฐานพระแม่ก็เขียนชื่อแผ่นทองแผ่นหยังลงให้เพิ่นค่ะแม่ค่ะ
้โอ้เฮ็ดบุญ อืม
ให้เอฟซี
อ้อๆๆ
เพื่อเพื่อสิได้ฝากชื่อฝากเสียงไว้ในองค์พระพุทธรูปเราเนาะแม่เนาะ
อืม อืม
ค่ะ บัดนี้ก็สิมาถามถึงด้านตัวเลขแนวทางเด้อบัดนี้แม่ค่ะ
ดี โอ้เรื่องตัวเลขแนวทางติก็ว่ามื้อคืนนี่เนาะฝันมันจั่งใดล่ะฝันขอนสิแจ้ง
ค่ะ อืม
ผู้ชายคนหนึ่งเพิ่นเว้าว่า เอ้าว่าซั้นเลขกูซื้อ มันบ่ออก บาดนี้กูเลยสิซื้ออิหยังล่ะอันห้าสาม
ค่ะ
มันบ่ออกว่าซั่นเพิ่นเลยมาว่าเก้าห้าสี่ว่าซั่น
เก้าห้าสี่ติแม่
อ่าเก้าห้าสี่โตบนว่าซั่นเด้
ค่ะ อืม
แล้วมีล่างอีกนำเด้
ค่ะ
อ้าวล่างออกตัวใดเสียงเขาเว้ากันบางนึงว่าล่างออกตัวใดถามมาห้าเก้า
ห้าเก้า
ล่างนี่คือห้าเก้าว่าซั่น
โอ้ มันก็มีภายในสามตัวคือเก่า
โอ้ ภายในสามตัว
ค่ะ ตัดออกมาก็คือสี่เก้าห้าเก้า
ห้าเก้าล่างบอกพร้อม
ค่ะ ห้าเก้าล่างเลยแม่นบ่แม่
ห้าเก้าล่าง
ค่ะ
แต่ว่ายายฝันแล้วยายโอ้
โอ้ อืม
ฝันเลขดีตัวนี่ยังสิไปหยอดอยู่
อืม
จักห้าบาทสิบบาทอยู่
ค่ะ หยอดพอได้เฮ็ดบุญเนาะแม่เนาะ
อ่า พอได้เฮ็ดบุญนำเพิ่น
ค่ะ สายบุญเด้เนาะแม่เนาะ
อ่าสายบุญ
ค่ะ
จังว่าโอ้ยฝันดีคักปานนี่มานอนทำมาจอกสิได้ไปบอกลูกบอกหลานซื้อนำอยู่เขาผู้มีเงินเขาก็สิซื้อหลายบาทเจ้าของก็สิบเศร้าไป
อืม ค่ะ เออ พอได้ลุ้นเนาะแม่เนาะพอได้
อืมพอได้รุ่น
พอได้ซื้อแนวกินใส่จังหันใส่บาตรเนาะ
อ่า อ่า อ่าเพราะว่าเฮามาทำมาจอกเฮาฝันก็สิได้ไปเว้าให้ลูกฟังตัวเมื่อบ้านนี่
เออ เออ ฮัลโหลโปข่าวเนาะค่ะ
อืมหารู้ว่าโปข่าวตัว <laughs> อ่า
<laughs> อีพ่อปู่นาคแหม ลูกก็เป็น
อ่า
ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นเนาะค่ะก็พอได้
ค่ะ
อันใดคำเว้าอีพ่อเพิ่นดีๆก็ขออนุญาตบาดคำเอามาใช้เด้ออีพ่อปู่นาคเด้อค่ะฮัลโหลโปข่าวเนาะค่ะ
อ่าเออค่ะปูนาค
แจ้งข่าวบอกพี่น้องเฮาเนาะค่ะวันที่ยี่สิบเอ็ดมาเอาบุญนำกันเด้อค่ะเนาะคุณแม่เนาะ
อ่า อ่าแจ้งข่าว จ้าจ้าจ้า
วันที่ยี่สิบเอ็ดมาเอาบุญนำกันเด้อกับปู่ฤาษีใจดีเนาะค่ะ
มาเด้อนำกัน แม่น
ค่ะ กับแม่ครูใจดีเนาะค่ะ
อ่า จ้า
ค่ะ เพิ่นนี่โอ้ย คนใจดีนี่เบิ่งไปแต่หน้าแต่ตาพี่น้องแม่เนาะ
<laughs>
<laughs> คนใจดีนี่คือจังคุณแม่นี่แหล้วสายบุญเนาะค่ะสายบุญลูกอยู่ในดง
อ่า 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 ผู้ข้า
อืม
ก็มักบุญเออมาเอาบุญเพิ่นได้ยินอันนั้นนี่อยู่ไสก็อยากกินอยากทานแต่ว่าที่นี่ปัจจัยนั่นก็บ่หลาย
ค่ะ ค่ะ
ว่าบ่หลายก็ไปทานหน่อยๆเออเท่าไหร่ก็สร้างขอให้ได้ไปผู้ข้าก็ดันด้นมานี่ล่ะให้นี่
เออ ขอให้ได้ติดสอยห้อยตามเนาะคุณแม่เนาะ
อืม อืมเจ้าค่ะ
อืม ขอให้ได้ติด
มาแล้วก็ฝันดีฝันดีเพิ่นสิให้โตดีเพิ่นสิให้โชคให้ลาภใหญ่อยู่ดอกเดี๋ยวเบิ่ง
ค่ะ ให้มาทวนเนาะค่ะแม่
อ่า
ห้าเก้าสี่
ห้าเก้าสี่บนเพิ่นว่ามาล่างอีก
อืมล่างนี่ห้าเก้า
ห้า ห้าเก้า
เอาก็ลองเอาไปแนมเนาะค่ะพี่แม่เนาะ
แนมเบิ่งบ่
อืม
บ่บ่คิดนั่นดอกหากะไผมักกะจังซื้อเนาะเออยายฝันจังสั่นอีหลี
ค่ะ ค่ะ
นำก็บอกให้ล่างให้บนอีกซ้ำ
ค่ะ
อืมซื้อจักสิบจักเศร้าไว้เด้ออีแม่ค่ะได้ยินก็ได้อย่าซื้อหลาย
ค่ะ
หามันบ่ออกถูกมันสิว่ายายนั่นฝันนั่นนี่
ค่ะ
อืมเว้าไปตามฝันเจ้าของ
ค่ะ
อืม
เอากะกราบเรียนเชิญเนาะค่ะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องเฮาสิมาเริ่มร่วมเปิดเนตรเนาะค่ะ วันที่ยี่สิบเอ็ดเด้อค่ะพี่น้องเด้อ มาเปิดเนตรนำกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ มาเปิดเนตรองค์ปู่เฮานำกันเนาะค่ะ เรียนเชิญเนาะค่ะ นักปราชญ์ชาติบัณฑิตเนาะค่ะ ให้พ่อแต่บ่ต้องพบพ้อคนพาลสันดานหยาบเนาะค่ะ ให้พ้อแต่นักปราชญ์ชาติบัณฑิตเนาะค่ะ พ้อแต่นักปราชญ์นี่เพิ่นก็สิพาเฮาไปหาแต่แนวความเจริญความรุ่งเรืองเหลืองเหลื่อมเนาะค่ะแม่เนาะ พาแต่เฮาไปพ้อแต่แนวดีๆเด้นักปราชญ์
ค่ะมีแต่แนวดีๆอืมไปไส
ค่ะ พ้ออืม
ก็พ้อแต่แนวดีๆอืมนักปราชญ์
ค่ะ คันไปพ้อคนพาลนี่มันบ่ท่าเด้ค่ะพี่น้อง
อืม อืม
ถ้าโดดได้ก็โดด ถ้าขวมได้ก็ขวมเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ค่ะ เฮาอย่าไปใกล้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เฮาก็พ้อแต่นักปราชญ์ชาติบัณฑิตนี่พาเฮาเจริญรุ่งเรืองเหลืองเหลื่อมเนาะคุณแม่เนาะ คือจั่งพ่อคุณแม่นี่ก็ส่ำพ้อนักปราชญ์เด้แม่
จ้า อ๋อ
ค่ะ พ่อนักปราชญ์พ่อคนที่ใจดีค่ะ
อ๋อพ่อยายอ่า
คุณแม่คะพ่อคนใจดีเนาะคุณแม่ใจดีเนาะค่ะ
อ่า อืม
อยู่บ่ได้เนาะค่ะ ได้เบิ่งคลิปนี่ต้องมา
อืม ได้เบิ่งคลิป
เนาะแม่เนาะ
ไกลปานใดก็มาเมื่อกาฬสินธุ์พุ่นเด้อผู้ข้าอยู่ผู้ข้ามาว่านอนก็เลยแวะมากราบ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
อืมหลวงพ่อเพิ่น
ค่ะ
เฮ็ดใหม่อยู่นี่สร้างถ้ำหมาจอกนี่
ค่ะ ลูกก็หวังซะเหลือเกินเนาะค่ะว่าคุณแม่กลับไปแล้ว
อืม อืม
คุณแม่สิกลับมาตุ้มมาโฮมเอาทางแอดมินพรพารวยทางถ้ำหมาจอกเนาะค่ะ
อืมจ้าจ้า จ้า ค่ะค่ะ
ทางนัดจิตสัมผัสเนาะคุณแม่เนาะจั่งใด
ญาจิตสัมผัสจ้าอืม
อืม จั่งใดก็ขออาศัยบารมีคุณแม่นำคุณแม่สายบุญก็ให้มาตุ้มมาโฮมลูกหลานอีกเด้อเด้อค่ะ
จ้า สายบุญ จ้าจะมาอีกอยู
ค่ะเอา ค่ะค่ะสำหรับ
่ มากินมาทานอืม
อืมค่ะ เอาวันนี้ค่ะสำหรับคลิปนี้ลูกก็ขอขอบบุญขอบคุณคุณแม่ที่แบ่งปันเนาะค่ะ
ค่ะ
อยู่บ่ได้ต้องมาที่ถ้ำหมาจอกมาแล้วฝันดี
ฝันดีค่ะ
ห้าเก้าสี่ห้าสี่เก้าเนาะแม่เนาะล่าง
เก้าห้าสี่
เก้าห้าสี่นะคะพี่น้องเก้าห้าสี่เอาเก้าห้า
อ่าเก้าห้าสี่ แล้วก็ล่างห้าเก้าเอออย่าบอกเพิ่นผิดยายฝัน
ค่ะเต็ม
เอ
<laughs> เอากลับหกประตูพี่น้องเด้อ
อ อืมเออ
ค่ะ เอาค่ะขอบคุณคุณแม่หลายๆค่ะ
ซื้อ เล็กซื้อน้อยจ้าสวัสดีคะ
ค่ะ ข่อบคุณค่ะ